ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับเราก็ยังอยู่กับการรีวิวไมโครโฟนระดับเจ้าสำนักจาก Carol ซึ่งเป็นโรงงานสัญชาติไต้หวันที่ผลิตส่งออก Voice Microphone หรือแคปซูลเกรด ODM OEM ให้กับผู้ผลิตไมโครโฟนเจ้าดังระดับโลกนั่นเองครับ ไมโครโฟนตัวนี้ครับก็เช่นเคยครับกับอีก 2 ตัวก่อนหน้า มันเป็นไมโครโฟนที่เจ้าสำนักเนี่ยใช้ Voice Microphone เกรดส่งออก เอามาพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าสำเร็จ แล้วก็ Optimize จนถึงขีดสุดนั่นเองครับ ดังนั้นครับไมโครโฟนตัวนี้ก็จะมีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียง ประสิทธิภาพและราคา ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับเราก็จะมารีวิวไมโครโฟนร้องและพูดสำหรับงานแสดงสดจากแบรนด์ Carol ซึ่งรุ่นนี้มีชื่อว่า Sigma ∑-plus 2 ผมเนี่ยไม่เข้าใจ sense ของการตั้งชื่อของบริษัทนี้เหลือเกิน ใครตั้งวะ ไม่ได้รู้สึกถึง feeling ของเกรดสินค้า หรือว่าความแตกต่างระหว่างสินค้าแต่ละชิ้นเลย ปวดหัวชิบหาย คาดว่าน่าจะมาจากตระกูลของ Voice ที่อยู่ในนี้ละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้ครับนำเข้าโดย Cin Guitars ครับ แน่นอนแหละว่า Carol เนี่ยเป็นโรงงานสัญชาติไต้หวัน มีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ ก็ยกขึ้นมาอีกสักนิดนึงครับ เมื่อเทียบกับ PS-1 ใน 3 ตอนก่อนหน้า เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยโดยรวมแล้วครับ วัสดุเอยอุปกรณ์เสริมเอยมีอะไรบ้าง ไมโครโฟน Carol รุ่น Sigma ∑-plus 2 เนี่ยครับ ตัว body ทำมาจาก zinc alloy เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีความเรียวใช้ได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยครับ เรื่องของดีไซน์เนี่ย มันก็อาจจะดูย้อนยุคอยู่พอสมควรครับ ผมจำได้ว่าเราเคยเห็นดีไซน์ไมโครโฟนลักษณะนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20 ปีที่แล้ว สมัยก่อนที่ผมจะเข้าวงการนี้อีกนะครับ แต่ว่ามันก็ดูดีครับ เรื่องของงานสีเอยอะไรเอยเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถรองรับการใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันจริง ๆ และสีของมันเนี่ยสามารถสะท้อนกับแสงไฟบนเวทีไฟสตูดิโอเรารู้สึกเลยครับว่านี่คือของแพง ตัวไมโครโฟนเนี่ยมันดูมีมิติมากๆครับ ตัวสวิชเนี่ยครับที่มากับไมโครโฟนตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Silent Switch เช่นเดียวกัน เงียบกริบครับ สามารถนำไปใช้กับระบบเสียงที่ปล่อย Phantom Power ได้สบายๆ ส่วนตะแกรงของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดพอสมควร คือตะแกรงของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับ มันจะมีแค่ครึ่งบนที่ถอดได้ครับ ส่วนครึ่งล่างเนี่ยมันจะถอดไม่ได้คาดว่าที่เขาทำมาแบบนี้ เป็นเพราะว่าไอ้รูที่เขาเจาะมาเป็นแถวๆที่อยู่ช่วงล่างเนี่ย มันน่าจะมีผลต่อเสียงของไมโครโฟนไม่มากก็น้อย คือมันเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อจูนเสียงของไมโครโฟนโดยตรงทางกายภาพเลยแหละครับ ทีนี้ครับเมื่อเราหมุนเอาตะแกรงออกมาซึ่งตะแกรงตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตะแกรงที่มีความหนาของลวดและการสานที่ใกล้เคียงกับ SM58 เราก็จะเห็น Voice ของ Carol ซึ่งเป็นมาตรฐาน Voice ODM Voice OEM นั่นแหละครับ คือตัว voice เนี่ยมันจะถูกขึงอยู่ในอากาศครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่า Carol เองเนี่ยสามารถที่จะจัดการเรื่อง handling noise structure borne noise ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ผมต้องยอมรับเลยครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือตัวคอจับไมค์แล้วก็สายไมโครโฟนยาว 3 เมตร ซึ่งหัวของมันจะเป็น TS นะครับ มันเอาไปเสียบกับแอมป์ในห้องเรียนได้เสียบกับเครื่องคาราโอเกะได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไมโครโฟนตัวนี้ไปใช้ในงานมืออาชีพ คุณก็แค่หาสายไมค์ที่เป็นมืออาชีพมาเสียบก็ใช้ได้แล้วครับ ส่วนคุณสมบัติของไมโครโฟนตัวนี้เมื่อเทียบกับ Shure SM58 ผมบอกเลยครับว่า จุดที่แตกต่างมากที่สุดเนี่ยก็คือการตอบสนองความถี่ครับ การตอบสนองความถี่ของตัว Carol Sigma Plus 2 เมื่อเทียบกับ SM58 แม้ว่าในย่านเสียงเบสเนี่ยจะเริ่มที่ 50 Hz เหมือนกัน แต่ว่าในเสียงแหลมเนี่ยตัว Sigma Plus 2 จาก Carol จะเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่า SM58 นั่นก็คือ 18,000 Hz เมื่อเทียบกับ 15,000 Hz นั่นเองครับ ทิศทางการรับของไมโครโฟนตัวนี้จะเป็น supercardioid รับด้านหน้าแคบกว่า cardioid อย่าง SM58 บอร์ดด้านข้างเมื่อเทียบกับบอร์ดด้านหลังของ SM58 ซึ่งเป็น cardioid แน่นอนล่ะครับว่าไมโครโฟน supercardioid หรือว่า hypercardioid ถูกออกแบบเพื่อใช้ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเป็นจำนวนมาก มันจะเร่งได้ดังกว่าไมโครโฟน cardioid ส่วนใหญ่โดยที่ไม่หอนนั่นเองครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ proximity effect plosive handling noise มันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างระเบิดระเบ้อตามไปด้วย ซึ่งแน่นอนแหละว่าเราต้องมาดูกันว่า Carol เนี่ยจะสามารถ optimize ตรงนี้ได้มากขนาดไหน ส่วนเรื่องของ sensitivity ครับหรือความไว ค่า sensitivity เนี่ยของตัว Carol กับ SM58 ถือได้ว่าเท่ากันครับ ใช้ volume เท่ากัน ได้ความดังเท่ากัน เมื่อผมเอามันมาวางข้างๆกัน แล้วพูดใส่ไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวเท่าๆกันครับ ส่วนกราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเว็บไซต์ของ Carol เองเนี่ยรายละเอียดมันก็ให้มาไม่ค่อยจะครบนะครับ แล้วก็ทิศทางการรับในคู่มือเนี่ยก็เช่นเคยครับเขาวัดขึ้นมาแค่ 4 ความถี่ ผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ จึงขอสงวนเอาไว้ไม่เอามาพูดในโอกาสนี้ แต่ว่าในเรื่องของกราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าตัว Sigma Plus 2 จาก Carol เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูแล้ว flat ถ้าคุณพิจารณาตั้งแต่ 2,000 เฮิรตซ์ขึ้นไปครับ เราจะเห็นการยกเล็กน้อยครับ ซึ่งการยกเล็กน้อยตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าขีด 1 ขีดแนวนอนเนี่ยสเกลของมันคือ 2 dB นะครับ มันจะเป็นไมโครโฟนที่ทำขึ้นมาให้มีความใกล้เคียงกับ SM58 ในแง่มุมของเสียงที่พุ่งหน้ามีกลางเด่นหน่อยๆ แล้วก็พุ่งไปหาหูของคนฟังตัดผ่านเสียงรบกวนต่างๆ ได้ แต่ว่าเมื่อเราดูจากกราฟเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันก็คงจะไม่ได้ยกเท่ากับ SM58 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาแค่นี้ก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แฟลตแต่มันก็ไม่ได้พุ่งเท่ากับ SM58 มันอยู่ระหว่างทางครับ ส่วนเสียงเบสเนี่ยครับเราก็จะเห็นเลยว่า ตัว Carol Sigma Plus 2 จะมีการ roll off อยู่ที่ประมาณ 120 Hz เมื่อเทียบกับ SM58 ที่เริ่ม roll off ที่ 100 Hz แต่ด้วยความใกล้เคียงกันตรงนี้เนี่ยครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเสียงเบสที่ได้กับไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวมันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวทดสอบก็รู้แล้วครับ อันดับที่ 1 ครับเรามาดู proximity effect ของไมโครโฟน Carol Sigma Plus 2 กันเลยดีกว่าครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ระยะประมาณ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ต่อไปก็ถึงตา proximity effect ของ Shure SM58 แล้วครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ระยะ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และถอยออกมาที่ระยะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 สำหรับ plosive หรือว่าปรากฏการเสียงพรืบจากการสะกดคำพืชชื่อของ Carol Sigma Plus 2 จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันดีกว่าครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน plosive ของ SM58 จาก Shure ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ Off axis coloration ของ Carol Sigma Plus 2 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่ง 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่ง 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Shure SM58 จะเป็นดังนี้ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ เรามาดู Handling Noise ของ Carol Sigma Plus 2 กันดีกว่าครับ ส่วน Handling Noise ของ Shure SM58 ก็จะเป็นดังนี้ครับ ส่วนความกระชับฉับไวในการตอบสนองต่อคลื่นเสียงของ Carol Sigma Plus 2 มันก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ G T G G T G มาดู Transient Response ของ Shure SM58 กันดีกว่าครับ G T G G T G และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงสักประมาณ 8-10 วินาทีครับ และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆจาก Shure SM58 เช่นเดียวกันครับ ว้า นี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเรื่องของ plosive ที่เกินพอดี ไมโครโฟน Sigma Plus 2 จาก Carol ผมจะกล้าจั่วหัวเลยครับว่าเป็น Perfect Mic ครับ อันดับที่ 1 ครับคือ Proximity Effect Proximity Effect ของ Carol Sigma Plus 2 เมื่อทำการทดสอบคู่กับ Shure SM58 ก็แน่นอนล่ะครับว่าไมโครโฟนที่มีทิศทางการรับแบบ Super Cardioid มันก็จะบวมมากกว่า SM58 ไมโครโฟน Carol Sigma Plus 2 มี Proximity Effect ที่ลงอยู่ในย่านเบสต่ำมากกว่า SM58 ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ต้นเสียงเข้าไปชิดกับไมโครโฟน มันก็จะได้เรื่องของพลังเสียงมากกว่าเนื้อเสียงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ Proximity Effect ของไมโครโฟนตัวนี้ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันขุ่นหรือว่าเพี้ยนเหมือนกับ Carol PS-1 ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ ใน 3 วิดีโอบล็อกก่อนหน้าดังนั้นครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับคุณสามารถที่จะใช้ไมโครโฟนตัวนี้ได้ทั้งงานพูดและงานร้องคนที่เป็นนักร้องถ้าเกิดว่าเสียงบางอยู่แล้วหรือว่าเสียงไม่มีมวลไม่มีพลังเนี่ยคุณเข้าไปชิดไมค์คุณจะรู้สึกสบายตัวพอสมควรครับ อันดับที่ 2 ครับคือ plosive ครับก็แน่นอนอย่างที่บอกครับทิศทางการรับที่เป็น super cardioid มันก็จะพรึบพรับเยอะกว่า SM58 แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับ Sigma Plus 2 เนี่ยมันไม่ได้พรึบพรับแค่นั้นครับในตระกูล Carol 4 รุ่นที่ผมจะรีวิวก็คือมีตัว 916 มี PS-1 แล้วก็ตัวนี้ Sigma Plus 2 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง BC 730 มั้งก็เดี๋ยวคุณได้ดูในตอนหน้านะครับตัวนี้ครับจะมี plosive พรึบพรับเนี่ยจากการสะกดคำพืชชื่อรวมไปจนถึงอักขระตัวอื่นเยอะที่สุดแล้วครับผมจะแนะนำอย่างยิ่งครับว่าถ้าคุณชอบเสียงของไมโครโฟนตัวนี้กรุณาใช้โดยที่มี windscreen อยู่แม้ว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นคนเสียงแหบและเวลาที่ผมพูดผมต้องเค้นใช้ support แต่ว่ามันก็พรึบมากกว่าไมโครโฟนปกติจากแบรนด์ชั้นนำอยู่ดีครับ อันดับต่อไปครับคือ off axis coloration ผมบอกเลยครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Sigma Plus 2 ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ Color ตั้งแต่ 0 ถึง 180 องศาน้อยกว่า Shure SM58 อย่างชัดเจนดังนั้นครับไม่ว่าเสียงเนี่ยมันจะเข้าที่ด้านใดก็ตามจุดที่ฟังออกมามันจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า SM58 อย่างแน่นอนและที่สำคัญครับก็คือ rejection ตั้งแต่ 45 องศาไปจนถึง 180 องศาทำได้ดีกว่า SM58 ดังนั้นไมโครโฟนตัวนี้เวลาที่นำไปใช้ในงานแสดงสดจะหอนยากกว่า SM58 อยู่ครับ อันดับต่อไปครับคือ handling noise ครับก็แน่นอนล่ะครับว่านี่คือสิ่งที่ Carol ทำได้อย่างดีเยี่ยมในฐานะเจ้าสำนักผู้ผลิต Voice หรือแคปซูลไมโครโฟน ODM OEM จากไต้หวันส่งไปหาผู้ผลิตไมโครโฟนเจ้าดังทั่วโลก ไมโครโฟนตัวนี้ครับ handling noise ก็ชนะ SM58 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไมโครโฟนที่เป็น super cardioid จะแพ้ cardioid เสมออันนี้เป็นกรณียกเว้นครับ Transient Response ครับก็เร็วกว่า SM58 คราวนี้ชัดเจนแล้วนะครับเร็วกว่า SM58 อย่างชัดเจนมากๆทำให้ตัวตนของเสียงรบกวนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหน้าของไมโครโฟนเสียงพัดลมไฟสตูดิโอเสียงพัดลมที่เป่าตีนผมอยู่เสียงพัดลมแอร์มันก็มีตัวตนมากกว่า SM58 ครับเรามาดูเรื่องคุณภาพเสียงของ Carol Sigma Plus 2 กันดีกว่าครับอันดับที่ 1 เลยครับ โดยรวมนะครับ Sigma Plus 2 จาก Carol เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า Shure SM58 เริ่มจากเบสที่ลงได้ต่ำกว่าครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพลังเสียงน้อยๆ เสียงแหบๆ เสียงบางๆ หน่อย ใช้ไมโครโฟนตัวนี้ได้สบายเลยครับ เสียงเบสที่ได้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของพลังเสียงมากกว่าเนื้อเสียง แต่ว่ามีความเพี้ยนค่อนข้างน้อยเลยครับ ฟังสบายครับ นักร้องส่วนใหญ่น่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่ยาก เสียงกลางครับแม้ว่ามันจะไม่ boost ให้แปร่งเหมือนกับ SM58 แต่มันก็มีความเปิดกว้างครับ มีความเพี้ยนที่น้อยกว่า SM58 ถ้าคุณเอาไมโครโฟนตัวนี้ไปใช้ในงานแสดงสดที่มีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าเสียงเนี่ยอาจจะจมกว่า SM58 แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณเร่ง EQ ที่หน้ามิกเซอร์หรือว่าเร่ง EQ ผ่าน Preamp ของคุณ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นเกรดโง่ๆนะฮะ มันก็จะมีความเพี้ยนน้อยกว่า SM58 อยู่ดีหลัง boost ครับ อันดับต่อไปครับก็คือเสียงแหลมไมโครโฟนตัวนี้ครับเก็บรายละเอียดเสียงแหลมได้มากกว่า SM58 อย่างชัดเจน แล้วก็ยังคงความ smooth ครับไม่ค่อยซึบซับแสบหูเท่าไหร่ตามสไตล์ของ Carol นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ส่วนตัวผมรู้สึกเลยครับว่า Carol Sigma Plus 2 เป็นไมโครโฟน dynamic ที่ให้เสียงใกล้เคียงกับคอนเดนเซอร์มากที่สุดตัวหนึ่ง และในช่วงราคาประมาณ 2,000 กลางๆ ไปจนถึง 2,000 ปลายๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะได้ไมโครโฟนคุณภาพประมาณนี้ เสียงใกล้เคียงกับคอนเดนเซอร์แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์ชั้นนำคุณต้องจ่ายเยอะกว่านี้ไม่ต่ำไปกว่า 2 เท่ากว่าเลยล่ะครับ ดังนั้นครับผมจึงมองว่าตัว EDUR 916S จาก Carol เนี่ยเป็นไมโครโฟนที่มีความ High Fidelity พอสมควร เป็นไมโครโฟน dynamic ที่ใกล้เคียงกับคอนเดนเซอร์พอสมควร และใช้ได้ทั้งพูดและร้องเลยครับ ถ้าคุณอยากได้ sound แบบคอนเดนเซอร์แต่ขออนุญาตแบบ dynamic ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะพอสมควร แต่ว่า แม้ว่ามันจะมีข้อดีเยอะขนาดนี้ ผมก็ยังไม่สามารถให้ Perfect Mic ได้อยู่ดี อันดับที่ 1 เลยครับ Plosive แม่งดุเดือดมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอเสียงที่อยู่นอกเหนือพืชที่ชื่อไอป๊อปปะอะไรของผมเนี่ย แม่งก็ยังเข้าไมโครโฟนดังลั่นอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยไมโครโฟนตัวนี้ถ้าคุณจะใช้งานย้ำอีกครั้งคุณต้องใส่ windscreen นะครับ อันดับที่ 2 ครับ หน้าตาของมันเนี่ยอาจจะวินเทจไปนิดนึง คือเรื่องของหน้าตาเนี่ยอย่างที่ได้บอกเอาไว้ข้างต้นมันคือดีไซน์ตั้งแต่ประมาณสัก 20 ปีที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยครับถ้าคุณชอบของหน้าตาวินเทจไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากได้อะไรที่มันดู sleek ดู ergonomic ดูแล้วมีความเป็นทำไม่ใช่ทำทันสมัย ดูแล้วมีความเป็นทันสมัย คุณก็คงจะมองว่าดีไซน์ของไมโครโฟนตัวนี้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คุณใส่ฟองน้ำคุณก็ไม่เห็นหัวของมันละ ท้ายที่สุดครับ ผมต้องขอขอบคุณ Cin Guitars ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Carol ในประเทศไทยเป็นอย่างสูงสำหรับการเอื้อเฟื้อสินค้าครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจ Carol E Sigma Plus 2 Sigma Plus 2 นะครับ แล้วก็ต้องการจะไปลองเสียงเนี่ย ก็ไปลองได้เลยครับ ที่ Cin Guitars มีอยู่หลายสาขาพอสมควรนะครับ แล้วก็ผมมีรายละเอียดทิ้งท้ายเอาไว้ให้ ถ้าคุณสนใจคุณติดต่อโดยตรงได้เลยครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ